สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแกงกะทิเด้อพี่น้องเด้อ แกงกะทิหมู ยายเคี่ยวเอามันกะทิก่อนพี่น้อง แกงกะทิหมูใส่บักเขือเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เมนูมื้อนี้ อันนั้นก่อนพี่น้องเนาะ จั่งเบิ่งนำยายเนาะ ลงเด้อพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง กะปิ ผัดพริกแกงให้มันแห้งก่อนนะพี่น้อง ให้สุกก่อน หมูลงเด้อ เครื่องหลายมากๆ เลย ผัดหมูกันพี่น้อง อันนี้ยายสิใส่กะทิเด้อพี่น้อง ใส่กะทิลงไป คนเลยพี่น้อง กูดักผ้าบักเมื่อย แซ่บเลยเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำยายเด้อ บักเขือเด้อพี่น้อง ใส่บักเขือลงไป พริกซอย ปรุงรส น้ำปลา ชูรสเด้อพี่น้อง แล้วก็รอให้บักเขือสุกกะปรุง ใส่โหระพาพี่น้อง ใส่โหระพานะพี่น้อง ใส่โหระพาแล้วก็ปรุง มากินนำยายเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำยายเด้อ แกงกะทิหมูพี่น้องใส่บักเขือ เสร็จแล้วค่ะ เด้อพี่น้อง แกงกะทิหมูยายเสร็จแล้ว มากินนำยายเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เลยเด้อจ้า ข้าวแลงกะซั่นกะส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาจั่งพ้อกับยายใหม่ ยายขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ มากินนำยายเด้อ